น้องเสือน้องกวางเขาก็ขอโทษการกับเสกการกับเสกก็ขอโทษน้องเสือน้องกวางแล้วก็คุยกันว่าเราจะปรับปรุงด้วยกันทั้งหมด กังวลอะไรกันแน่กังวลบัตรประชาชนกับแหวนหรือกังวล กล้องวงจรปิด วันที่21น่ะ ก็มีนัดเจอกัน ที่ศาลจริงๆแล้วมันเป็นศาลเรื่องพรบความรุนแรงครอบครัว ที่พี่ฟ้องเขา แต่ว่าก็ตกลงกันไม่ได้นะจนศาลลงบัลลังก์หมดละ การค่อยมากอดกวางแล้วก็สารภาพว่า เหตุการณ์วันที่แม่กับกวางทะเลาะกันทำให้ แม่รุนแรงกับกวางเนี่ยเป็นเพราะอะไรก็ไปก็กอดเขาแล้วก็กระซิบที่หูเขา พอเขารู้เขาก็เอามือเสกบอกว่าเขากอดกันแล้วเอามือแบบลูบแบบ ก็ปอบอะการก็ไปนั่งรอร้องไห้อยู่ในห้องกวาง พอกวางเปิดออกมาคือกวางเขาคงหงุดหงิดอะไรจะแต่งตัวเขาก็เลยพูดไม่ดีไล่กันก็เลยทะเลาะกันมานั้นแหละแล้วการก็ลืมไปว่าเขาเท้าเจ็บเขาก็เดินกระเพกกระเพกออกจากบ้านไปกับเสกเงี้ย แล้วการคิดเรื่องนี้ขึ้นมาทีไรกันก็ร้องไห้ตลอดเวลา กายก็เลยสารภาพบอกเขาว่ามันเป็นเพราะอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยแม่ขอโทษกวางอะไรเงี้ยกวางเขาบอกว่า ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยกวางก็ไม่รู้ก็คือแกบอกว่า แม่ ดีใจที่มีคนรู้ว่าแม่เป็นโรคซึมเศร้าละคนหนึ่งก็ น่าจะช่วยแม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอนั่นกวางก็ปลอบแล้วก็จูงมือเดินแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวกวางจะไปหาหมอดีๆเก่งๆอะไรของเขา แบบเขาสนใจเขาอ่อนโยนมากอะค่ะน้องกวางส่วนน้องเสือยังไม่ได้คุยอะไรกันมากแต่ว่ากวางนี่ กลายมาเป็นแบบว่าเข้าใจปรับโยนแล้วก็เดินจูงมือกันออกมาจากศาลแต่ว่าในใบของศาลเขียนว่าตกลงกันไม่ได้เลื่อนนัดอีกนัดนึง <laughs> แต่จริงๆมันตกลงกันได้ตอนที่ ศาลลงบัลลังก์ น้องเสือน้องกวางเขาก็ขอโทษการกับเสกการกับเสกก็ขอโทษน้องเสือน้องกวางแล้วก็คุยกันว่าเราจะปรับปรุงด้วยกันทั้งหมด ปรับปรุงตัวเองอะ ทั้งหมด4 คนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ผิด กวางก็บอกกวางก็ผิดการกับเสกก็ผิดก็เลยแบบว่า แม่ค่อยๆปรับเนาะอะไรเงี้ยคือเขาก็บอกว่าแต่คือเขายังไม่ไว้ใจ100%แต่ว่าเขาอ่ะจะพยายามดูว่าแม่ค่อยๆปรับอะไรยังไงอะไรเงี้ยกับ พ่อกับเขาอะไรเงี้ยซึ่งการก็มีความสุขมากแล้วที่แบบว่า ได้คุยกับเขาทุกวันอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่ก็ไปถอนฟ้องหมดแล้วไม่ต้องไปอีกนัดหนึ่ง28 มิถุนาพี่ถอนฟ้องหมดทุกอันอยู่แล้ว ยังไปมาอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนี้มันติดเรื่องงานแล้วคอนโดน่าจะยังไม่หมดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะทยอยน่าจะประมาณ2-3 เดือนก็คงจะย้ายมาอยู่เลยอะค่ะ มีน้องคนหนึ่ง เขาทักมาบอกว่าดรีมเนี่ย มาเปิดห้องที่โรงแรมเนี่ย แล้วก็ถ้าไม่เชื่อพี่การมาเอาของ เพราะว่าเขาลืมของไว้ การก็เลย ไปเอาเลยวันนั้นแล้วการก็บอกว่าการเป็นแม่แต่ว่าการว่าคือแม่ผัวแต่ว่าแม่สามีอ่ะแต่ว่าการก็บอกว่าแม่แต่การก็ไปหยิบเอามาเขาก็ไม่ว่าเสร็จแล้วการก็ไปแจ้งความเอาไว้เอาแหวนกับบัตรประชาชนอ่ะไปแจ้งความไว้แล้วเรียบร้อยแล้วคือว่าไม่ได้ลักทรัพย์ แต่เขามากล่าวหาว่าลักทรัพย์นี่ เดี๋ยวการก็ต้องฟ้องกลับหรือถ้าเกิด อัยการสั่งฟ้องก็ระวังการฟ้องกลับหงายเงิบแล้วกันเพราะมันมี องค์ประกอบหลายอย่างนะที่จะฟ้องคดีลักทรัพย์เสือก็เลยบอกพ่อแม่ทำเรื่องอยู่แล้วไปขโมยของไม่ไปเอาของเขามาเขาจะเป็นคดีการก็เลยส่งให้เสกคือว่าตอนแรกก็ไม่ส่งอะไรให้ใครเลย การก็เลยส่งให้เสกให้หมดเลย แล้วเสกก็เลยไปส่งให้เสือพอเสกส่งให้เสือ เสกก็บอกกันว่า น้องเสือถามว่ามีอีกไหม สงสัยลูกจะตาสว่างละการบอก เขาไม่ว่าเหรอเขาบอกว่าขออีกนะก็ส่งไปซึ่งแบบว่าเขาไปทำอะไรกันก็ไม่รู้นะแต่ว่าใส่ชุดคลุมโรงแรมทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยคือดอกไม้อะไร ก็มาคิดเอาเองแล้วกันการไม่ได้ ว่าเขานะเอาให้คนดูไปคิดเอาเองเพราะว่าการไม่ได้เป็นคนโพสต์ตัวเขาโพสต์เองนะว่า ไอ้รูปนอน ไอ้เนี่ย นอนด้วยกันอ่ะ ก็ เขาก็โพสต์เองว่าเนี่ยบอกเพื่อนอกหักเพื่อนร้องไห้ เขาโพสต์เองนะการแคปของเขามาโพสต์ อีกอันนึงอีกหลาย อันเขาก็ร้อนตัวโพสต์ของเขาเองการไม่ได้เป็นคนปล่อยอะไรเลยนะ ก็คือเขาโพสต์ก่อนเองเพราะว่าเขา ร้อนตัวแล้วไงเพราะว่าเขารู้ว่าการอ่ะไปเอา บัตรประชาชนกับแหวนก็ต้องไปเอาที่โรงแรม ตอนที่การไปเอา การไปเอาบัตรประชาชนกับแหวนที่โรงแรมเนี่ย การก็ไปที่สน.ไปแจ้งความไปด้วยลุมพินีว่าบัตรประชาชนกับแหวนอยู่นี่จะแจ้งการข้อหาลักทรัพย์ได้ยังไง เจตนาของการไม่ได้ต้องการที่จะเอาของเขามาเป็นสมบัติตัวเอง ไม่ต้องการลักทรัพย์แต่จะมาพิสูจน์ว่าลูกสะใภ้ของการทำไมเอาอันนี้มาไว้โรงแรมนี้ แล้วโรงแรมนี้เป็นที่กบดานของเด็กๆพวกเนี้ย เป็นโรงแรมประจำด้วย ที่การเช็คมาเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย แล้วเสร็จแล้วคราวเนี้ย เขา เอา บัตรประชาชนมาเปิดห้องเองเลยเหรอ นึกออกไหม มันก็รู้สึก คือเราก็รักลูกเราพูดจริงนะสงสารเสือนะ คือเรารู้ก่อนเสือไม่รู้ใช่ไหม เราคิดถึงอกลูกอะรักเขาอะแบบ โหลูกรู้งี้แบบคงจะแบบเฮิร์ตมากนึกออกไหมซึ่งแบบว่าแต่ก็ต้อง ให้รู้อะ เพราะว่าทำแบบเนี้ย แล้วเขาให้เขาคิดเองตัดสินใจไม่พูดยุแยงถ้าเขาตัดสินใจจะให้อภัย ก็ไม่เป็นไรก็ แล้วแต่เขาแต่ว่าการเกษตรไม่รับคนนี้อยู่แล้วเพราะว่าคุยกันในศาลแล้วว่าไม่รับคนนี้จากการกระทำแบบนี้รับไม่ได้ ให้ทนายเอาไปคืนเขาเขาบอกว่า ให้เอาไปให้ตำรวจอ่ะแล้วทำไมร้อนรนบอกว่าอยากได้ของเร็วๆอย่างนั้นอย่างนี้แบบกังวลอย่างนั้นอย่างนี้กังวลอะไรกันแน่กังวลบัตรประชาชนกับแหวนหรือกังวล กล้องวงจรปิด อ่ะอันนี้พูดชัดๆเลยเพราะการก็เห็นมาหมดแล้วอะว่าคุณกังวลอะไรกันแน่อะ บัตรประชาชนกับแหวนเอาให้เอาไปคืนก็ไม่เอาเอง นี่เราก็ต้องนัด ผู้กองใหม่นัดร้อยเวรใหม่ว่าต้องเอาไปคืนวันไหนอีกเนี่ย แล้วจะมาว่าการ ลักทรัพย์ไม่ได้นะเอาไปคืนแล้วก็ไม่เอาเองเนี่ย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ